สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการก้าวไปกับอบจ.พัทลุงนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ดิฉันเทวีพรหมจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ รายการของเราแพร่ภาพสดเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาผ่านทาง Facebook Fanpage ชื่อเพจว่าก้าวไปกับอบจ.พัทลุงนะคะ และเช่นเคยฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชม กดติดตาม กดแชร์แบ่งปันข่าวสารรายการดีๆจากเราอบจ.พัทลุงให้กับเพื่อนๆของคุณได้ติดตามกันด้วยนะคะ และช่วงนี้ดูแลตัวเองกันให้มากๆด้วยค่ะ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อในหลายพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ดูแลตัวเองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง แล้วก็เช็คอิน เช็คเอาท์ แอปไทยชนะหมอชนะกันด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะ รายการของเรามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามกันนะคะ ช่วงแรกภารกิจของอบจ.พัทลุงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ในช่วงของสรุปข่าวประจำสัปดาห์ค่ะ ค่ะ ช่วงของสรุปข่าวประจำสัปดาห์ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่วันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางศรีนาถทองขุนดำ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานการประชุมติดตามผลการเก็บรวบรวมข้อมูล ตามแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ เพื่อประเมินระดับการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะของหน่วยงาน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้ณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง วันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายณัฐกิจหนูรอด ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการ ประเมินผลความพึงพอใจของประชาชนต่อการจัดบริการสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เพื่อพิจารณาร่างข้อกำหนดการจ้าง ที โอ อาร์ วันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายพาผอมขำ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นประธานเปิดการประชุมคณะอนุกรรมการ ด้านการบริหารจัดการครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เพื่อพิจารณาร่างแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ด้านการบริหารจัดการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอความเห็นชอบโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพัทลุง ขอความเห็นชอบโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการทบทวน แผนยุทธศาสตร์การพัฒนากองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพัทลุง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกองเอกพุทธ กฤษคงพันธ์ ปลัดจังหวัดพัทลุง เป็นประธานประชุมคณะทำงาน ฝ่ายธุรการ เพื่อจัดเตรียมการประมูลเงินอากรรังนกอีแอ่นท้องถิ่น จังหวัดพัทลุง ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีการยื่นซองประมูลเงินอากรรังนกอีแอ่น ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ค่ะจบสรุปข่าวประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปพบกันในช่วงของชวนคิดชวนคุยวันนี้ ฝากไว้เน้นย้ำกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ อย่าลืมใช้ชีวิตแบบ New Normal โดยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านกันด้วย และจะเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ